ดูดูต้องเอาทุกคนนะครับ แล้วก็เติมน้ำน้ำเปล่าประมาณลิตรเศษๆประมาณลิตรครึ่งนี่ประมาณต้มน้ำเดือดห้านาทีนะพี่น้องต้องต้มน้ำเดือดห้านาที ปลูกสมุนไพรแก้ปวดหลังปวดเอว
เก็บตลาดเลยเขาบอกไม่มีคนได้ไงไม่คะ
ไป ไป ตั้งแต่ไทำลายโควิดออกมาเนี่ยคือตลาดเนี่ยคนมีเดินบ้างไหม
ก็วันเนี่ยสองวันนี้ไม่มีมาเลย
เงียบกว่าเดิมเหรอครับ
เงียบเคยขายได้ทีเยอะๆนี้ไม่มีเลยไม่ได้ ไม่มีคนเดินอ่ะ
แล้วแล้ว แล้วปกติคือก่อนหน้านี้คือยังพอขายได้ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็คือตั้งแต่หลังไทำลายออกมาก็คือเงียบมาก
ขายดี เงียบจบเลย
แล้วเรานี่ขายของกันดีไหมครับ
ไม่ดี
ชั่วโมงนี้ ไม่ดีเลย
ไม่ดี
เป็นไงพี่ได้รับผลผลกระทบยังไงบ้างครับที่ตลาดนี้
คนไม่มีเลยเงียบกริบ
แล้วก่อนก่อนหน้านี้เป็นไงครับ
ตอนนั้นนั้นยังไม่มีโควิดมันก็ดีนะ
อ่า
มันก็ปกติอะพอเริ่มมีโควิดมายอดมันหายไปประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์อะ
มีคนเดินบ้างไหม
มันก็มีประหลาดประลายเหลือร้อยประมาณสักเจ็ดสิบ
อืมก็ยังมีคนเดินอยู่เนาะแต่ว่าน้อยกว่าเก่า
น้อยกว่าเก่าไปสามสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ ตั้งแต่ไทม์ไลน์ออกมานี่ก็คือเงียบเหงากว่าเดิมนะ
หายไปประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืมยังพอขายได้ไหม
ก็พอเสมอเสมอตัวยังไม่ถึงกับวิกฤตแต่มันก็แย่ ถือว่าถือว่ากระทบเยอะ
อืม